อ๋อมายืนชักว่าวให้ดู อืม ยังไงอ่ะ โอ้มีแค่นี้เหรอ โอ้ ยังไงนะมีแค่เนี้ย
อยากให้เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อคืนหน่อยครับเป็นไงบ้าง
ก็เมื่อคืนเวลาประมาณเกือบตี 2อะค่ะไปปั่นผ้าตอนนั้นเป็นเวลาซักแห้งแล้วคือปกติอะปั่นผ้าเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะอาทิตย์ละครั้งแล้วหลังเที่ยงคืนมันมีโปรโมชั่นซักครึ่งราคาก็ไปซักปกติแล้วขณะที่นั่งรอผ้าปั่นอยู่อะค่ะแล้วมันมีผู้ชายอยู่คนนึงเขามายืนอยู่หน้าร้านยืนจ้องจ้องเราอยู่ สักพักหนึ่งเราก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะเราก็เขาต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าก็เห็นเขาถือไม้นึกว่าตาบอด แต่เอะใจที่ไหนได้ก็คือเหมือนแบบ เขาถกกางเกงขึ้นมาค่ะมาแล้วควักอวัยวะนั้นออกมามาชักมาทำให้เราอนาจารเราอะค่ะตอนนั้นแล้ว เขาก็เดินเข้ามาหาเรา ซึ่งจังหวะนั้นเราก็ ต้องขอความช่วยเหลือต้องโทรหาญาติอะค่ะให้มาหา ค่ะประมาณนี้
ลักษณะของเขาเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ก็คนรู้สึกจะแต่งตัวดีนะคะเป็นชายใส่ชุดสีดำเหมือนกำลังออกกำลังกายรองเท้าผ้าใบสีชมพูเหมือนกำลังออกกำลังกายแต่งตัวดีอะค่ะไม่ใช่คนสติไม่ดีแน่นอนเห็น
ณตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกไงบ้าง
โอ้
เขามาทำอย่างนี้
ตอนแรกอะไม่คือถ้าไม่กลัวเท่าไหร่แต่ถ้าพุ่งเข้ามาแบบเดินเข้ามาเหมือนมีอาการคุกคามอะเพราะเราอยู่ในร้านแล้วเดินเข้ามาในร้านเหมือนลักษณะคุกคามก็มีกลัวเหมือนกันนะคะมาคนเดียวแล้วมีอาวุธด้วย
มีอะไรอยาก จะฝากไปถึงหน่วยงานหรือว่าฝากเตือนพี่น้องประชาชนไหม
ก็อยากให้มีตรวจตาบ้างอะค่ะ เพราะว่า พื้นที่ตรงนั้นก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวนะ แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่คนต้องใช้งานอะหลังเที่ยงคืนเนี้ยมันมีโปรปกติคนอะก็ต้องมาใช้อยู่แล้วอะค่ะ แต่ไม่คิดว่ามันจะแบบ มันจะขนาดนี้อันตรายขนาดนี้มันมาในรูปแบบแฝงที่แบบเราไม่รู้ตัวเลย อยาก